ประเทศไทยต้องฝ่าฟันวิกฤตปัญหาต่างๆ ส่งผลให้พี่น้องประชาชนในชุมชน หมู่บ้าน และสังคมต้องเผชิญกับภาวะปัญหามากมาย รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน เร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยยึดหลักยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อยกระดับศักยภาพ และพัฒนาคนในมิติต่างๆ
การนำเสนอโครงการกับผู้บริหารของจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเราต้องเอ่อเขียนโครงการให้ตอบโจทย์ให้ได้ว่า นโยบายของจังหวัดเราเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เรื่องอะไรนะครับ เมื่อเราเสนอแล้วนะครับ จะทำให้ท่านผู้บริหารและก็คณะกรรมการของกบจเนี่ยเห็นประโยชน์เห็นความคุ้มค่า งบประมาณที่จะจัดสรรมาให้กับทางพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ถือว่าโครงการที่เสนอไปเนี่ยประโยชน์ถึงประชาชนโดยแท้จริง
กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนต้องลงไปช่วยเหลือชุมชน เอ่อ เนื่องจากว่าภารกิจของเรามีในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน ทำอย่างไรให้ชุมชนเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ว่าเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
จากแนวทางตามนโยบายการแก้ไขจังหวัดสิงห์บุรี โดยกรมการพัฒนาชุมชน จึงดำเนินโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในจังหวัด โดยมีกิจกรรมหลักในการพัฒนาอาชีพ สร้างความมั่นคงทางรายได้ ซึ่งมีกิจกรรมย่อยในสองกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมย่อยพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน โดยใช้ข้อมูลจากระบบ ที พี แมป ศาสตร์พระราชาพัฒนาคุณภาพชีวิต และกิจกรรมย่อยตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ด้วยบวรตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือนด้วยฐานข้อมูล ที พี แมป เป้าหมายทั้งจังหวัดเรา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ครัวเรือน เนื่องด้วยจากกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะ เรายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ทุกกิจกรรมที่เราอบรมเราก็จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงานตลอดนะคะ สิ่งที่เขาได้ไปก็จะมีทั้งหมด สาม ด้านเลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องสัมมาชีพชุมชนนะคะ ด้านที่สามารถหาเลี้ยงชีวิตได้ด้วยตนเอง แต่ละบ้านที่ได้ไปเขาก็สามารถไปต่อยอดอาชีพเขาได้ จากคนที่ไม่เคยมีอาชีพ เป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ เป็นครัวเรือนที่ไม่มีรายได้ เป็นครัวเรือนที่ตกทั้ง ห้า มิติของ ที พี แมป อะนะคะ มันก็สามารถไปต่อยอดรายได้ให้เขาได้ในระดับหนึ่ง
ก็เพิ่มขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นเรียกว่าไม่มีหนี้ใครแค่นั้นแหละมีเท่าไรกินเท่านั้น
และอีกหนึ่งกิจกรรมย่อยที่เกิดขึ้นตามหลักการที่ว่าตำบลเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักที่สำคัญเป็นจุดเชื่อมโยงประชาชนเข้ากับโครงสร้างการบริหารงานจากภาครัฐเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง
โครงการบวรนะคะ ชื่อเต็มก็คือตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามหลักบวรนะคะ คือการสร้างความเข้าใจอบรม เพื่อให้ชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจมี หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการนำทางในการขับเคลื่อนในการดำรงชีวิต โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเราเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ แล้วก็ขยายผลเป็นเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ก็จะทุกหมู่บ้านในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีมี สามร้อยหกสิบสี่ หมู่บ้านก็จะมีอย่างน้อย สามร้อยหกสิบสี่ เส้นทาง ซึ่งเป็นความสำเร็จของโครงการตำบล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามหลักบวรค่ะ
บางโครงการที่พชเอามาให้ทุกคนจะเห็นด้วยในการพัฒนา เพราะว่ามันเกิดประโยชน์กับทุกครัวเรือน
ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มีการขับเคลื่อนสร้างภูมิคุ้มกันชุมชนด้วยองค์ความรู้การสาธิตและการปฏิบัติต่อยอดสร้างความมั่นคงในทุกมิติเกิดเป็นตำบลและชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี และก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี และก็ทางกรมการพัฒนาชุมชน ระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับทำให้ทุกคนได้ช่วยเหลือแบ่งปันกัน และก็มีความสุขคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต้องขอขอบคุณทีมงานพัฒนาชุมชนทุกคนนะครับ